สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาคุยในเรื่องของ Ultimate Team นั่นเองครับ ซึ่งเหลือเวลาอีกแค่ 4 วันเนาะก็จะเปิดให้เราแลกแล้วนั่นเองครับ ซึ่ง Overall ต่ำสุดนะครับก็คือ 109 นั่นเองครับนะก็สูงสุดเห็นเขาบอกว่าถึงที่ 112 นะประมาณนี้นะครับ แต่คงไม่ได้ทุกตัวนะครับที่จะถึง 112 นะครับ พี่เชื่อว่าน่าจะเป็นตัวที่แบบขายได้จริงๆนะ ตัวที่แบบดังๆอ่ะที่คิดว่าเอ้ยคุณต้องเติมแน่นอนครับ ตัวนั้นแหละถึงจะเป็น 112 นั่นเองครับ ซึ่งณปัจจุบันครับคงต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่แค่ 14เองนะ <laughs> เขาเปิดให้แลกตัวนี้อยู่ที่ 50 ครั้งนะครับ ซึ่งหลายคนนะเชื่อว่าหลายคนน่ะอยู่ที่ประมาณสัก 10 20 อะไรประมาณนี้ครับ น้อยคนที่จะถึง 50 นะในภายใน 4 วันนี้นะครับ แต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งแหละนะ เชื่อว่าซื้อนักเตะมาแลกเพื่อที่จะเอาแบบตัว Ultimate นะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 11 คนนี้มีใครบ้างนั่นเองครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม 10-20% นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม 5-15 นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ
นี่ครับเราอิงนักเตะจากภาคหลักนะครับ FIFA 23 เนี่ยครับก็เนี่ยครับ11 คนเนี่ยไม่อิงไม่ไกลไปจากนี้แน่นอนครับเนี่ยผู้เล่น 11 คนแรกเนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ยเปเป้เบนเซม่าเมสซี่เบลลิงแฮมเดบรอยโมดริชนะครับเอนองเดสฟานไดกูตัวมิลิเตาแล้วก็ฮาคิมี่นั่นเองครับนะซึ่ง 11 คนนี้เนี่ยคือ Ultimate แน่นอนครับแต่ว่าในเรื่องของ Overall นะก็ถ้าจะให้เดานะถ้าจะให้เดาเนี่ย112นะพี่ว่าเมสซี่เอ็มบัปเป้เนี่ยมีลุ้นนะครับที่จะได้ตัว Ultimate ที่ Overall สูงสุดนะครับในส่วนของ Overall 109 นะก็อาจจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยดังนะอาจจะเป็น CB ใครสักคนก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันนะตัวที่ 111 ก็น่าจะเป็นส่วนใหญ่แหละนะครับนะ111 110 น่าจะส่วนใหญ่แหละนะครับนะเดอะบอยก็น่าจะอย่างน้อยน่าจะเป็น 110 ขึ้นไปนะครับเบลลิงแฮมเดอะบอยอะไรพวกนี้ครับ นะอาจจะเป็น 111 ก็ได้นะ2คนนี้ไม่รู้เหมือนกันเบนเซม่าอะไรพวกนี้นะครับ3คนนี้นะครับนะโมดิตก็อาจจะ 110 111 ประมาณนี้ครับนะซึ่ง 109 ก็คงจะไม่ค่อยเยอะมากหรอกมั้งดังนั้นเนี่ยที่เราจะเห็นกันได้นะคือ Overall 109 เนี่ยน่าจะราคาถูกสุดแหละนะครับนะ ก็ถ้าใครไม่รีบอะไรนะครับใจเย็นๆนะครับใครที่สุ่มไม่ได้ตัว 109 ก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปช้อนซื้อในตลาดอีกทีหนึ่งนะครับนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็น 109 คนนั้นนะครับซึ่งยังไม่มี spoil ออกมานะครับต้องบอกอย่างนี้นั่นเองนะครับจากเมื่อกี้นี้ครับ11 ตัวนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับก็จะมีนักเตะ 11 คนนั้นนะครับที่จะเป็นตัว Ultimate นั่นเองครับไม่หลุดจากนี้แน่นอนครับเพราะว่าภาคหลักมายังไงภาคนี้ก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะให้ดูนะครับว่าบางเกมบางกิจกรรมนะครับบางอย่างนะครับ ช้าๆได้พาเล่มงามนะครับนะใครที่เร็วหน่อยนะใครที่แบบว่าจะถึง 50 แล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับก็อาจจะเป็นนักลงทุนเนาะนักลงทุนนะครับ แน่นอนคืออาจจะไม่มีคู่แข่งเลยนะหมายถึงว่าใครที่เปิดตัว Ultimate ได้แล้วแบบเอาลงขายอะไรพวกนี้น่าจะไม่มีคู่แข่งครับหรือว่าคู่แข่งอาจจะไม่เยอะมากนะครับนะโดยเฉลี่ยคนทั่วๆไปนะครับก็จะยังไม่ครบภายใน4วันนี้หรอกนะครับเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับคือถ้าเราแลกไปเรื่อยๆนะจะยังไม่ครบนะครับนะยกเว้นว่าเป็นคนที่แบบว่าซื้อจากตลาดนะครับเอามาแลกแล้วก็เนี่ยครับจะถึงอยู่ที่ 40-50 อะไรประมาณนี้นะครับนะคนเหล่านั้นก็มีโอกาสที่อาจจะเก็งกำไรได้ก็ได้นะก็ขึ้นอยู่กับว่าสุลต่านเขาจะซื้อหรือเปล่านะครับถ้าเขาซื้อก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าราคาเปิดมาจะเท่าไหร่นะก็ไม่รู้ว่าจะ ได้ราคากันที่เท่าไหร่นะครับนะแต่ว่าอันนี้ก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเชื่อว่านะครับช้าๆได้พาเล่มงามนะคือแบบว่าไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับเปิดไปเรื่อยๆนะครับเชื่อว่าภายในกิจกรรมเนี้ยเดี๋ยวสักวันเราก็จะได้นะครับไม่เกินท้ายกิจกรรมแน่นอนนะ ก็ช้าๆหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวให้ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับให้ดูกิจกรรมบอลโลกอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับช่วงแรกๆเนาะกระแสมันก็มาแรงเนาะบางตัวก็100กว่าล้านใช่ไหมพี่ก็แบบไปซื้อเอ็มบัปเป้เมสซี่ครับ100กว่าล้านนะครับนะสุดท้ายนะครับก็ตามที่เห็นนี่แหละนะครับอยู่ที่ราคาต่ำสุดกันนะยกเว้นเมสซี่ราคายังดีอยู่นะครับเนี่ย27ล้านเพราะว่ายังเล่นได้ดีอยู่นะครับตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับสำหรับเมสซี่ที่เหลือนะครับเนี่ยแม้ว่าจะราคาสูงมาก่อนหน้านี้นะโดยเฉพาะเอ็มบัปเป้อะไรพวกนี้นะครับนะสุดท้ายก็มาอยู่ที่ราคาต่ำสุดแล้วนะครับ 21.3 ล้านประมาณนี้นะ ก็ จะบอกว่าช้าๆได้พาเล่มงามดีกว่านะครับนะไม่ต้องไปรีบไปร้อนอะไรมากมายนะครับก็ถ้ามีคนขายในตลาดนะครับถ้ามีงบ ก็จัดก็ได้นะแต่ว่าถ้าไม่มีงบก็รอแลกอีกทีดีกว่าครับแล้วก็ช่วงท้ายๆเนี่ยคนแลกเยอะนะครับ ราคามันก็จะ drop มาเองนะครับเราก็ค่อยไปซื้อนักเตะในช่วงนั้นดีกว่านะช่วงนี้ก็ใช้ของที่มีไปก่อนนะครับนะเพื่อที่เราจะได้แบบไม่ต้องไปเสียตุ้งเสียตังอะไรเยอะแยะมากมายนะครับให้สุลต่านเขาแบบช้อปปิ้งไปเพื่อที่จะไปไต่ rank หรือว่าไปทำแบบทีมของเขาก่อนก็ได้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนใช้เงินแบบคุ้มค่าแล้วกันเนาะ ใช่ <laughs> เพราะเงินช่วงนี้หายากนะครับดังนั้นเนี่ยซื้อในตอนที่ราคา ตกต่ำแล้วกันนะเพื่อที่เอามาใช้นะครับแต่ว่าข้อด้อยก็คือ ซื้อราคาต่ำ ขายยาก <laughs> ซื้อในราคาสูงใช้ได้ก่อนก็จะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันเนาะ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ11ผู้เล่นที่เราจะเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันก็ประมาณนี้แหละนะครับนะ เนี่ยใครเล็งคนไหนไว้นะครับใครสุ่มได้ตัวดีๆ Overall 112 ก็ดีหน่อยนะได้ราคาสูงกว่านะครับได้ใครที่สุ่มได้ตัว Overall 109 ก็ทำใจนิดนึงนะราคาอาจจะตกมากเป็นพิเศษนั่นเองครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ